ก้าวขา ต่างระดับ ตรงนี้ไม่สวย เอาดอกไม้ไว้ฝั่งนี้จ้ะ โอ้ รถไฟฟ้าวิ่งแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย หกโมงกว่าแล้ว ไป เดิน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  เดินเดินออกกำลัง เดินเพื่อออกกำลัง เดินเพื่อออกกำลัง เดินเพื่อรับอรุณ เดินเพื่อให้ปอดแข็งแรง <coughs> อาการเสลด <coughs> น้อย <coughs> ไปต่อจ้ะ <coughs> นิดนึงนิดนึงไป หนูก็ทำทางเดินสวยๆ ทำทางเดินสวยๆ แล้วก็มาเดินเดินเดิน Thank you subscribe I'm Indian. You are Indian from Indian. Thank you from India. Huh? Are you working in Thailand? No? Yesterday um, I'm going to uh, somewhere with uh, Sky Train. I meet Indian girl, very lovely. <laughs> She working in Thailand. She can speak Thai a little. เมื่อวานไปเจอเด็กอินเดียคนหนึ่งน่ารักน่ารัก มากับแม่เขานะ เอออยู่บนรถ บี ที เอส เอ่อ Sky Train บี ที เอส รถไฟฟ้า เขาพูดไทยได้ด้วยนะ <laughs> เด็กน่ารักน่ารัก เวลานั่งเบาะติดกันแล้วเด็กเขาเอาขามาโดนย่า แม่ก็บอกขอโทษค่ะ <laughs> She says sorry, she can speak Thai. Thank you, thank you, thank you for Buddha. สวัสดีพระพรหม สวัสดีสันตาสัญญาย สวัสดีเพื่อนๆ ทางคอนโดเขาจะจะจะจัดสวนไว้ให้เราเดินเล่นอย่างนี้ได้ แต่ก็ต้องจัดระยะนะ ถ้าเกิดคนมาพร้อมๆกันก็ต้องต้องเลี่ยงกันเดินเนาะ เดินค่ะเดินค่ะเดินกันต่อ ช่วงนี้ย่าเดินจนปวดเข่าเนี่ย <laughs> Oh my god เช้าเช้าไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวไปธุระกับเด็กๆ วันนี้เด็กๆเขานอนกับพ่อกับแม่ เราก็เลยมาเดินซะเลย Walking, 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 walking. You see this flower? It's so nice. นะมีดอกเอ่อดอกลั่นทม ดอกลีลาวดี ต้นใหญ่อยู่ตรงนี้ ต้นใหญ่ ใบร่วงใบร่วง ใบไม้ร่วงพวงพลิวปลิวพลอย เด่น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 นี่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ลีลาวดีต้นใหญ่ๆ เออเออเออ ข้างบนก็จะมีทางต่างระดับนะทำให้เราต้องฝึกสมอง ใช้สมองบ่อยๆ เอ้านี่เขาร่วงไปเยอะเลยนะเนี่ย ตั้งแต่หนาวๆเนี่ย เออ วันนี้ยี่สิบหกองศา โอ้ร่วงไปเยอะเลยอ่ะ โอ้ I see the flower this flower flower from this that tree อืม ต้นไม้ร่วงใบไม้ร่วง อืม โอ้ it's cool a little cool อืม ใบไม้ร่วง Yeah the tree of this flower เออ อันนี้มีเห็ดขึ้นด้วยเหรอ ดูเห็ด ดูเห็ด เห็ดอะไรเนี่ย <laughs> มีเห็ดขึ้นด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ไปเราไปย่ำกันต่อ ย่ำย่ำย่ำ วันนี้จะผ่านกลิ่นกลิ่นท่อตรงเนี้ย มีกลิ่นท่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ ขอเดินตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเดินรอบที่จอดรถกัน นะ จะได้ต่อเนื่องยาวๆ อ่ะ ไปไป walking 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 ว้าว ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ the big tree เออ the big tree walking walking around the park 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 เอ้ย ดูพระอาทิตย์พระอาทิตย์ in the morning morning หลบรถหน่อย รถจะสวนออกมา รถจะออกตรงนี้ เราต้องหลบด้านนี้นิดนึง ให้ไปก่อนนะคะ Walk walking.